ต้อนรับท่านนายกอย่างเป็นทางการค่ะ เสียงปรบมือและกำลังใจจากชาวนคร
ขออนุญาตหลบครับ ท่วมอุทกภัยภาคใต้นะ แต่ก็คงไม่ใช่อย่างเดียวที่นายกต้องให้กำลังใจหรอก มีหลายส่วนด้วยกัน ภาคใต้มีทั้งภาคเกษตร มีทั้งประมง มีต่างๆ ประมงพื้นบ้านอะไรเยอะแยะหมด เดือดร้อนไปหมด นอกจากพืชผลทางการเกษตรแล้วอะนะ นี่คือกลุ่มด้านการเกษตร กลุ่มที่สองคือเดือดร้อนเรื่องที่พักอาศัยนะ บางอาจจะต้องซ่อมแซมบ้างอะไรบ้างก็ต้องเร่งดำเนินการนะครับ อันที่สามก็คือการเร่งการระบายน้ำออกให้ได้โดยเร็ว และไปติดตามในเรื่องของแผน ที่เราได้ออกไว้ก็คือแผนงานโครงการที่เรามีอยู่แล้วเดิมมันติดขัดตรงไหน ถ้าเราสามารถทำได้ทุกแผนอย่างที่เราวางไว้เมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่ทำนะ ก็ทำมาตามลำดับแหละ แต่มันยังไม่ทัน เพราะมันเป็นโครงการขนาดใหญ่ จำเป็นต้องขอความร่วมมือ ขอการทำประชามติ ถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะ เรียกอะไร ออกกฎหมายเวนคืนที่ดินไปแล้ว แต่ปัญหาประชาชนก็ไม่ยอมรับค่าเวนคืน 75% รับแล้ว อีก 25 ไม่รับ อย่างนี้จะทำยังไง สื่อทุกคนก็ไปช่วยกันนะจ๊ะ อย่าให้คนอื่นเข้ามา แล้วเสร็จแล้วคนข้างนอกมาเคลื่อนไหว คนในพื้นที่เขาเสียประโยชน์ไง นั่นคือข้อเท็จจริงนะ ฝากท่าน สส. ด้วย วันนี้ก็มี สส. ทั้งประชารัฐประชาธิปัตย์มา ก็ถือว่าพรรคร่วมรัฐบาลนะ ช่วยกันนะ
อย่างโครงการที่แก้ปัญหาน้ำเนี่ย คือประชาชนเองก็อยากจะเห็นโครงการนี้เหมือนกันที่สามารถทำได้ทันเวลาไหมคะท่านนายกได้เร่ง
จ้ะ ทันเวลาที่ว่าก็เร่งรัดตอนนี้ว่าอะไรที่จะปรับแผนอะไรต้องหาเงินเพิ่ม ผมก็จะดูให้นะ คราวนี้โครงการอะไรมันมีแผนอยู่แล้วทุกๆอันนั่นแหละ แต่นี้ถ้าจะทำแผนใหม่มันต้องย้ายพื้นที่ไปอะไรไป มันจะเหมาะสมหรือเปล่า ทำสู้ตามของเดิมไม่ดีกว่า หรือที่มันมีข้อมูลศึกษาโดยละเอียดอยู่แล้วเนี่ย จะได้เร็วขึ้นไง เพราะฉะนั้นรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ใช่รัฐบาลใช้แต่เงินจากกระทรวงกรมกระทรวงอย่างเดียว รัฐบาลมีงบกลางที่จะเติมให้ถ้ามันขาด ถ้ามันปรับโครงการไม่ได้ ปรับเปลี่ยนโครงการไม่ได้ เพิ่มโครงการไม่ได้ เราก็ใช้งบกลางเพิ่มให้ นี่คือรัฐบาลปัจจุบันนี้นะ ของรัฐบาลมาแล้วนะจ๊ะ
เห็นมีปัญหาในเรื่องของขยะด้วยค่ะ หลังจากที่น้ำลดลงไปจะมีการกำชับ
แน่นอน หลังจากนี้ก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมต่อ ผู้ว่าราชการรับไป เรื่องขยะต้องมีหาจัดการขยะ มีการรวมพลังรวมคนมาช่วยกันเคลียร์ขยะทั้งในพื้นที่น้ำท่วม และในการที่จะทำยังไงให้เกิดความยั่งยืน ทุกคนต้องเริ่มจากการแยกขยะ ทิ้งให้ถูกวิธี มีที่ทิ้งที่เพียงพอ ต่อไปก็ไปหาที่ว่าขยะแต่ละประเภทที่แยกไว้แล้ว จะไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ต้องมาติดตามเรื่องแผนของรัฐบาลเรื่องของเกษตร BCG นะ ไปทำเป็นพลังงาน ทำอะไรต่างๆพวกนี้ มันเป็นอาชีพเป็นรายได้ทั้งหมดในอนาคตนะจ๊ะ ฝากสื่อช่วยกันด้วยละกัน